รอพี่ค้าอยู่นะ
บกครับ วิ่งลงร่องมาเลยใช่ไหมครับ
ลงร่องมาเลยนะครับสำหรับรถที่ ผมคิดว่าหลังจากนี้แล้วเป็นรถที่มี traction control หมดนะครับ ย้ำนะครับรถที่มี traction control เนี่ย ถ้ามันติด คุณดันต่อไปอีกนิดนึงอย่ายกนะครับพอดีบกต้องเลื่อนรถก่อนครับ คือถ้ายกแล้วมันจะจบนะครับ
ต้องใช้ดิฟล็อกอีกหรือเปล่าเดือน
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
ใช่ได้ใช่ ยางยางซีซี่อะก้าวมันขาดเยอะอยู่นะ
โอ้ยคันนั้นติดอีกแล้วโอ้ยอย่า ฝุ่นตลบ
พี่เบนมีค่ะบก
ครับเดี๋ยวค่อยขอครับพี่เบนเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นไปก่อน คุณไพบูลย์ L ตัวหน้าเนี่ยนะ เห็นพี่ไพบูลย์เห็นไหม
เห็นค่ะ
พี่ไพบูลย์เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน เพราะว่าของพี่มันไม่มี traction control หรือเต็ม
ทราบค่ะ
คันคุณก้อยไปไหนแล้ว
บอกบอกให้ว่าควรจะมาที่ยากๆก่อน
ปาเจโร่ที่ไม่มี diff lock นะครับ
อืม
ถ้าติดแล้วขอให้ดันด้วยเกียร์หนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วดันไปอีกนิดนึงนะครับ เนินนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูประเมินก่อน ออกขวาก่อนพี่ไพบูลย์แบบผมเนี่ย พี่ไพบูลย์มาซ้าย ขวาก่อนพี่ไพบูลย์มาขวาสุดเลย โอ้พี่ไพบูลย์ติดแน่นอนเดี๋ยวได้แป๊บนึงพี่ไพบูลย์เดี๋ยวผมมาช่วย พี่ไพบูลย์รอตรงนั้นครับพี่ไพบูลย์รอตรงนั้นครับ
มันใช้บางใครดันไม่รู้บางๆพอไม่ต้องเยอะ
คันนี้นะ
ผมกำลังเดินไปครับพี่ พี่ไพบูลย์นะครับ ตรงมานะครับ โดยเอาล้อขวามาแนบตรงนี้นะครับ ตอนนี้พี่ไพบูลย์เข้าซ้ายก่อนครับมาเรื่อยๆครับใส่ แอล หนึ่ง แล้วเลี้ยงรอบมาเรื่อยๆปั๊ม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 ไปเรื่อยๆฮะ ออกซ้ายไปก่อนถูกนะถ้าถ้าผมยังไม่บอกให้บิดอย่าเพิ่งบิดนะครับ ปั๊มปั๊มคันเร่งหน่อยปั๊มคันเร่งหน่อยปั๊มคันเร่งหน่อยปั๊มอีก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 ค่อยๆอ่อนอ่อนเอาล้อขวามานี่ครับ ปั๊ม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 ล้อขวามานี่ล้อขวามานี่ล้อขวาล้อขวามานี่ ปั๊มปั๊มล้อขวามานี่ล้อขวามานี่ออกออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อยลงไปข้างล่างครับลงไปข้างล่าง ล้ออยู่นี่ล้อนี่ลงไปปั๊ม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 ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยปั๊มปั๊มลงไปไปไปอย่ายกอย่ายกอย่ายกไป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 ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย ไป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 อย่ายกอย่ายกไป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 ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายไปไปไปอย่ายก เฮโร่มี diff lock ไหมครับถ้ามีกระพริบไฟให้หน่อยครับผม โอเคไม่มีนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับตรงมาก่อนครับตรงมาก่อนครับเกาะซ้ายมาก่อน ตรงมาครับตรงมาครับตรงมาครับ ตรงมาครับเดี๋ยวจะบอกแนวบิดตัวให้เดี๋ยวค่อยมาบิดตัวตรงนี้นะครับ ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยเบียดเบียดมากไปเบียดมากไป ขวามือของท่านหน่อยอ่าเบียดมากไปโอเค โอเคค่อยเปลี่ยนลายได้ไปขวาช้าๆไม่ต้องปีนขึ้นสันนะครับให้ล้ออยู่อยู่ แต่เข้าเรือลายขวานะครับ ปั๊มคันเร่งไว้นะครับออก โอเคออกซ้ายหน่อยออกซ้ายมือท่านหน่อยไม่ต้องปีนครับออกซ้ายมือท่านหน่อยออกซ้ายมือท่านหน่อยลงมาเลยลงมาเลยครับลงมาเลยครับ ปั๊มปั๊มหน่อยครับปั๊มปั๊มออกขวาหน่อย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 อัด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 ขวาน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 อัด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 อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดมาล็อกแล้วมาล็อกแล้วโอเค โอเคโอเคผ่านผ่าน นี่คือระบบ traction control มันทำงานครับถ้ายกแล้วจบนะครับของเฮียเนี่ยโอเคแสดงว่า traction control ปาเจโร่โอเคอยู่ครับ ครับตรงมาเลยตรงมาแล้วค่อยๆเข้าขวาแต่ไม่ต้องปีนขึ้นข้างบนนะครับ แต่เข้าลายขวาไว้ครับผม ไม่ต้องปีนนะครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับส่งหน่อยครับส่งหน่อยครับ ส่งเลยครับรุ่นนี้มี วี เอส ซี ส่งส่งอัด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 ออกซ้าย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 ผ่านแล้วครับ โอเคโอเคมาเรื่อยๆเรื่อยๆยางน่าจะไปได้อยู่ครับ ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายอ่า
ไปไปได้แล้ว
อัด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 อ่าโอเค traction control ทำงานรุ่นนี้ไม่รู้มี traction หรือมีเต็ดนะจำไม่ได้แล้ว ที่มันล็อกล้ออยู่เลยปับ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 เห็นอยู่นะข้างนอก
มีเต็ดครับบก
อ่าเต็ดใช่ไหมเต็ดโอเค
ไม่มีครับไม่มีเต็ดครับ
มีเต็ดก็เชฟโรเลตมีไอ้นี่ครับระบบอ่า traction control ครับ พี่บูลต่อท้ายบกไว้ครับ
ทราบค่ะ
เรามาประเมินบ่อวัดใจกันครับ ในตำนานนะครับบ่อวัดใจ มาดูได้เลยครับลงมาดูได้เลยครับ บ่อไม่มีน้ำครับมาดูได้เลยครับมาดูได้เลย ใจที่อยู่ด้านซ้ายนะครับนะที่เราเห็นกันในคลิปนะ
โอ้สวยจัง
เกียรติลักษณ์มาด้านขวา ตามท้ายพี่เกียรติลักษณ์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบ่อวัดใจท่านจะลงไหมนะจะลงไหมนะครับท่านจะลงหรือเปล่า